โอเคครับผมติดตั้งลงรถเรียบร้อยทดสอบ เสียงนะครับ อันดับแรกทดสอบ 4 step นะฮะอันนี้ทำการเช็คเฟสนะครับ เช็คเฟสลำโพงนะฮะ อันนี้เป็นสีดำตัดด้วยสีขาวนะฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสี Ice Blue ฮะ โอเคครับปิด ไฟนะฮะอันนี้ฮะนี่เป็นตู้ทึบนะครับ12 นิ้วนะฮะเป็นตู้ฟาดทึบนะครับ ปิดไฟเปิดไฟฮะ ต่อมาเช็ค wiring ฮะงานเข้าสายยังคงเรียบร้อยเหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะครับ ชุดนี้ไม่เอาแผงประตูนะฮะเป็น12 นิ้วฟาดทึบนะครับ งาน wiring ก็ยังคงสวยงามเดี๋ยวมาเช็ค sound system เลยฮะ นี่ฮะ อันนี้ Power Amp A1 นะครับ Power Amp A2 นะฮะอันนี้ก็เก็บสายประมาณนี้เลยนะฮะ อันนี้มี switching ด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ทดสอบเสียงกันหน่อยครับ เดี๋ยวเราจะส่งงานแล้วนะฮะหลังจากทดสอบเสียงนะครับ อุปกรณ์ในระบบไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็แผงหลัง 66 นะฮะ เป็น 6644 แบบนี้เลยนะครับ Power Amp 2 ตัวในระบบนะฮะ YSK ฮะ 2,200 วัตต์นะฮะตัวนี้ฮะ ทำหน้าที่ ขับแผงหลังนะครับ 6644 นะฮะ อันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีดำขาวเลือกใช้ไฟเป็น Ice Blue ฮะ สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ 1,500D นะฮะ Johnny Monitor ทำหน้าที่ขับ sub 12 นิ้ว โครงหล่อ 180 นะครับ ตัวนี้เป็นโครงชุบด้วยนะฮะ จากชุดมือ 2 ผสมมือ 1 ฮะ นี่ฮะตู้นะฮะไม่สูงมากนั่งได้เลยนะฮะ แบบนี้นะฮะ นี่6 นิ้ว 6 นิ้วนะฮะ ตามด้วย tweeter 4 นิ้ว 4 ดอกนะฮะ แล้ว6 นิ้วฝั่งโน้นนะแผงประตูไม่มีนะฮะในระบบคันนี้ฮะ นานๆจะได้เห็นตู้ทึบ นะแบบนี้ฮะ ก็สำหรับใครที่สนใจสไตล์นี้นะฮะสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ ส่งงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ